วันนี้ผมมีคำถามเกี่ยวกับ Nissan Serena e-POWER เรื่องเดียวโอตะโคตรยาวเลยนะฮะ
เอออ่า
แต่มีหลายข้อนะครับ ผมเคยได้ยินพี่บาสพูดในไลฟ์ว่า Nissan Teana ตัวแรกที่เอามาขายในไทยนำเข้าจากญี่ปุ่น
ไม่ใช่
นะครับ พอเกิน สิบปีแล้วพวก
เคยเคยพูดด้วยเหรอ
พอ
ไม่เคยพูด
พอเกิน สิบ ปีแล้วพวกพลาสติกมันกรอบนะครับ แล้ว Serena ตัวนี้เป็นเหมือนกันไหมครับ หรือผมฟังผิดหรือเปล่าก็ไม่รู้
ฟังผิด
ฟังผิดเพราะเทียน่าประกอบไทยทุกตัว
อ่ะ
แต่ Material Interior เนี่ย มาจากญี่ปุ่นใช่ คือเฉพาะแดชบอร์ดบาง
อ่ะ
อืม
รายการ Material บางรายการเอามาจากญี่ปุ่นใช่
แล้ววันนั้นที่ผมพูดว่ากรอบอ่ะมันเป็น เจ สามสิบสอง
อ๋
เจ สามสิบเอ็ด มันไม่
เออ
อ
กรอบ เจ สามสิบสอง มันกรอบ
เอ
เออ
ถ้าตากแดดนานๆมันกรอบ
อ
แต่ถ้าสมมติใช้รักษาดีๆ มันก็จะไม่กรอบไม่แตก
อ่า
แล้วตอนนั้น Nissan ให้เคลม
เอ
ใช่
ไม่ว่าจะรถอายุเท่าไหร่ก็ตาม Nissan ให้เคลมหมด
ใช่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 
นะ
เออ
อ่ะนะฮะอ่ะ
แล้วยังไงต่อ
ผมใช้ยาวๆเกิน สิบ ปี
อืม
คิดว่าไหวไหมครับ มีมีศูนย์แนะนำแถวลาดกระบังหนองจอกมีนบุรีไหมครับ
ไหวไหว
วงเล็บ Nissan กรุงไทยรามอินทรากมสี่โอเคไหม
โอเค
เออ
ไปหาคุณป๊อกกี้ได้
อ่ะต่อ ต่อมานะครับ
โอเค
รถรุ่นนี้จอดรถเปิดแอร์ได้เหมือน อี วี โดยเครื่องยนต์ไม่ทำงานได้ไหมครับ เผื่อจอดรอลูกเรียนพิเศษ
อื
เมื่อสตาร์ทรถเครื่องยนต์จะทำงาน
ฮะ
ม
ตลอดเลยหรือเปล่าครับมีจังหวะหยุดไหมครับ
ไม่ มี มันมีจังหวะหยุด
อ่ะโอเค
แต่เดี๋ยวมันก็จะติดขึ้นมาทำงานใหม่เมื่อไฟในแบตมันพร่องไปเยอะแล้วเมื่อถึงจุดหนึ่งปุ๊บ
แบตมันน้อย
มันก็จะดับของมันเองก็คือ
อืม
ครับ
เหมือนรถไฮบริดปกติครับ
โอเค ถ้าตัวมาเลเซียเข้ามาราคาจะถูกกว่านี้ไหมครับ
เออ
อาจจะได้ถูกกว่านี้ไม่ได้เยอะแต่กว่าที่ไลน์มาเลเซียจะตั้งได้เสร็จน่าจะ
อืม
สองพันยี่สิบหก เพราะฉะนั้นนี่คือช่วงเวลางามๆที่คุณจะซื้อเม็ดรถ Made in Japan
ตัวญี่ปุ่นนะ
ในราคาในราคาที่ไม่เหมือนญี่ปุ่นเลย
ในราคาแบบนี้ถูก
ญี่ปุ่นนะ
เอ
อ่ะ
อืม
แล้วถ้าผลิตจากมาเลเซียรถจะยังน่าใช้ไหมครับ
อ
คุณดูสภาพ สี่ยี่สิบเจ็ด แล้วคุณรับได้ไหมล่ะ เพราะว่าผมว่าผมรับได้นะ
ไม่ได้
อืม
ก็ไม่
แย่
ไม่แย่
ได้แย่นะ ก็ใช้ได้อะ
อืม
โตโยต้ากับ Honda มีโอกาสเข้ามาแข่งไหมครับเอ่อถ้ามาจะทำราคาได้ถูกเท่า Nissan ไหมครับ
หนึ่งไม่มาและสอง ไม่มีทางทำได้ถูกกว่า
งั้นตัดไปเลยครับข้อนี้
อืม
ตัดไปเลย
ผู้ใหญ่ สามถึงสี่ คนเด็กประถม สอง คน ปกติใช้งานในกทมใช้รถทุกวันขับไปต่างจังหวัดใกล้ เช่นนครปฐมเดือนละ สองถึงสาม ครั้ง
อ่า
มีไปเที่ยวไกลๆเช่นเชียงใหม่ปีละ หนึ่งถึงสอง ครั้ง เทียบกับ Carnival แอล เอ็กซ์ นะครับล้านห้าเก้าเนี่ยคันไหนน่าใช้กว่ากันครับ
อ่า
พี่จิมแนะนำคันไหนครับ
คืองี้ Carnival แอล เอ็กซ์ เนี่ย ออปชันมันอาจจะน้อยลงไปนิดนึง แต่มันรับได้
ครับ
จริงๆ รถมันใหญ่กว่า
ใช่
แล้วก็ถามว่าแต่ถามว่าเบาะนั่งสบายไหม เบาะนั่งหน้าคู่หน้าโอเค แต่ด้านหลังอาจจะไม่ได้สบาย เพราะเบาะมันถูกออกแบบให้มันเล็กนิดนึง เพื่อจะให้ยัดได้
ใช่
สิบเอ็ด คน สิบเอ็ด ที่นั่ง
อ๋อ
ครับ
การขับขี่จะคล้ายๆ Camry ตัวปัจจุบัน
อื
อืม
แม้ทั้งพวงมาลัยช่วงล่างมันก็จะนุ่มๆหน่อย
ม
แต่ว่าคือถ้ามองในแง่ของการขับขี่อ่ะไอ้ Serena มันได้คล่อง เพราะรถมันแคบกว่า แล้วรถมันเบาคล่องกว่า
อืม อืม
อ่า
แต่ว่าเวลาวิ่งทางไกลอ่ะอาการโคลงอะไรต่างๆเนี่ย Carnival มันน้อยกว่าอยู่แล้วเพราะรถมันกว้าง
ครับ
อ๋อ
เออเพราะฉะนั้นมันก็คือคนละแบบกัน
นะฮะ
อืมอืม
เออ
นะแต่ถามว่าอัตราเร่งอะไรต่างๆเนี่ยเอาตรงๆว่าถ้านี้อัตราเร่ง
ครับอ่ะทีนี้
อืม
อัตราเร่งเนี่ยผมว่า Carnival ก็น่าจะใช้ได้
เนี่ยงั้นต่อกันเลยพี่
เอ
อ่า
เขาบอกว่าขับขึ้นดอยชันๆเนี่ยไหวไหม
อ
ถ้ามีของเต็มคัน แต่จริงๆผมห่วงตอนลงมากกว่า รุ่นนี้มี Engine Brake ช่วยตอนลงไหมครับ เพราะตอนนี้ใช้ Honda Mobilio Gear ซี วี ที อยู่ ลงเขานี่เหมือนกำลังเล่นรถไฟเหาะเลยครับ ไม่มี Engine Brake เลย
ถ้าเป็น Serena e-Power Engine Brake มันก็คือเหมือนจะเป็นพวกเกียร์ B อ่ะมันก็จะช่วยหน่วงได้ประมาณหนึ่งแต่มันหน่วงได้เยอะกว่า Mobilio คุณแน่ๆแต่มันก็จะหน่วงได้ประมาณหนึ่ง
หน่วงเยอะกว่า Honda Mobilio เนี่ยหรือ Honda รุ่นที่ใช้เกียร์ต่ำพวกเนี้ยมันแทบไม่หน่วงเลย
โอ้โห
อืมไม่หน่วงอ่ะมันไม่ใช่
เออ เพราะฉะนั้นผมว่าสองคันเนี้ยคุณไปขึ้นดงขึ้นดอยเนี่ยสบายกว่าโมบิลิโอได้ทั้งคู่
แน่นอน
แต่ feeling มันจะคนละแบบ feeling ของ
อืม
Carnival เนี่ยมันจะเป็นแบบ feeling ของการขับเครื่องด้วยเครื่องยนต์ดีเซล ซึ่งโอเคมันกดคันเร่งไปมันเป็น torque เนี่ยมันขึ้นแน่นอนส่วน
อ่า อ่า
Serena เนี่ยถ้าเป็น e-power เนี่ยมันก็จะเป็นแบบเป็นมอเตอร์อืดขึ้นไป
อืม
ซึ่งไม่มีปัญหาครับ
ครับ
ดอยชันขนาดไหนผมว่าก็ไม่มีปัญหายกเว้นแบบอ่ะอย่างออฟโรดเนี่ยไม่ไหวเออ
อืม
ครับ ทีนี้เขาบอกว่าปกติญี่ปุ่นมีน้ำท่วมไหมครับ รุ่นนี้ถ้ามาเจอน้ำท่วมในไทย
มี
อ
ลุยน้ำพื้นท้องรถจะไม่มีปัญหาไหมครับ
ื ม
Nissan test เรื่องการการลุยน้ำท่วมค่อนข้างซีเรียสพอสมควรถ้าเป็นรถสำหรับโซนอาเซียน
อืม อืม อืม
เพราะฉะนั้นเรื่องน้ำท่วมมันไม่ใช่ปัญหาของ Nissan เลยขนาด Nissan Leaf เนี่ยยังต้องลุยน้ำหกสิบเซนเลยลุยน้ำขึ้นมาแบบน้ำแม่งขึ้นมาจากกระจกหน้าเลยก็ยังวิ่งได้นั่นคือ Nissan Leaf
อ่า
อ่
อ่า
เออรถที่คนแม่งไม่แลกันนั่นแหละ
า
อ่า leave it underwater นะฮะ
ไม่ Leave it on the showroom
ครับผม อ่ะ เติมแก๊สโซฮอล์เก้าสิบเอ็ด ได้ไหมครับ ปกติผมเติม เก้าสิบห้า แต่ถามเผื่อไว้ครับ
เครื่อง e-power แนะนำว่าเติมแก๊สโซฮอล์เก้าสิบห้าเหอะ
อืม
อะไรก็เติม เก้าสิบห้า เบนซินตอนนี้
เออ
อ่า
ลื่นปึ๊ด อ่ะ
e-pedal มีประโยชน์ยังไง e-pedal ก็คือไว้ใช้หน่วง
ก็นั่นแหละไอตัวที่หน่วงเวลาลงเขานั่นแหละ
เอาไปแล้ว
นั่นแหละช่วยได้
หรือว่าเวลาแบบไม่ต้องลงเขาก็ได้
นั่นแหละครับ
ไว้แบบพื้นทางเรียบธรรมดาก็ได้
คือคุณแทบไม่ต้องใช้เบรกแต่ว่าอาจจะต้องปรับความเคยชินนิดนึง
อืม นะ